สวัสดีครับ มาดูน้ำวันนี้ครับ ขึ้นหลายแล้วบ่ ก็คาดว่ามีลุ้น มีลุ้น คาดว่ามีลุ้นครับ ก็ชะล่าใจบ่ได้ครับ มันเกือบล้นตลิ่งแล้ว ถ้าตกบ่เซานี่มีล้นแน่ๆ เบิ่งตัวนี้ครับ ตกบ่เซานี่มีล้น ถ้ามันตกหมดมื้อหมดคืนนี่นะครับ หมดมื้อหมดคืนนี่ โอ้ บ่เหลือแล้ว น้ำมาจากทางไกลครับ หลายทิศหลายทางอยู่ สิบ่เอาอีกบ่ล่ะ สองอ่ะ พามาเบิ่งน้ำครับ โอ้ คลองตัวนี้เป็นคลองไหลผ่าหมู่บ้านมาเด้อครับ อ้าว มันเอาสะพานไม้มาครับ เอาสะพานไม้มา ก็แสดงว่าน้ำแรงอยู่ครับ แฮงบ่แฮงบ่รู้ แต่พามาเบิ่ง ณ ตอนนี้ โอ้ ก็ โอ้ มันเอามาได้อีหลีครับ นี่ บ่มีแล้ว โอ้ ดู นี่ มันเอาออกมาได้อีหลีครับ โอ้ สิบ่เอาอีกบ่ล่ะสอง แต่ว่าลักษณะนี้นะ ว่ามัน โอ้ พี่ ว่าแล้วไง ถ้าตกเบิดมื้อนี่บ่แน่ครับ โอ้ อันนี้โอ่งนี่บ่ได้ตั้งเองนะครับ โอ่งนี่น้ำมันเอามาตั้ง คนบ่สามารถยกขึ้นได้เลย จากครั้งที่แล้วครับ โอ่งถืกน้ำลอยมา แล้วมันก็เอามาตั้งไว้คานนี่ครับ คานเหล็กนี่แหละ แล้วก็บ่ไปไสเลย รอบสองมันน่าจะลอยไปไสบุ นี่ โอ้ ดูครับ ก็ถือว่ายังบ่ถึงขั้นวิกฤตปานใด แต่ก็พอได้ลุ้นครับ แต่ถ้ามันตกหมดมื้อนี่ก็บ่แน่ครับ ตกทั้งวันก็ไม่แน่แล้ว น้ำแรงอยู่ครับ อันนี้ก็ป่าสัก จะเฮ็ดหยังบ่ได้อะครับ น้ำ มีแต่น้ำ ลานถอกลานธรรมก็คงสิรอฝนหยุดตกพุ้นนะครับ จั่งสิไปขนต้นไม้ได้ ไปขุดต้นไม้ได้ มื้อนี้ก็ว่าสิขุดต้นไม้ครับ แต่ก็คิดว่าน่าจะไม่ได้ ตกแฮงขนาด คงจะบ่ท่วมแล้วครับ หรือจั่งใดก็บ่รู้ ก็ติดตามสถานการณ์ต่อไปครับ ถ้าท่วมก็คงจะได้เห็น อันนี้ก็ที่ใหม่ครับ เบิ่งครับ ช่วงนี้น้ำอาจจะหลายแหน่ เกินปริมาณของต้นไม้ที่รับได้ครับ หลายเกินต้นไม้ก็บ่ค่อยมัก นะ มีแต่น้ำครับช่วงนี้ ฉะนั้นก็รอครับ ติดตามสถานการณ์ต่อไปครับ ขอบคุณครับ